ดีทุกคนด้วยนะคะวันนี้เรามาเกมเราบอกอู้
เอ เพ เอ เพ
วันนี้เรามาเกม
Mega Obby
เกมนั้นอยู่เรือ
Squid Game อันนี้ อี พี ห้าแล้วนะ จากคราวที่แล้วสองสองสองอะนะสองสองสองชักก็เยอะกับเรา
หัวโล้นไปแล้ว
แล้วก็โดนยิงปืนระเบิดมาแล้วก็กระเด็นมา ตอนนี้เราก็ได้มาช่วยสองสองสองไว้อยู่ตรงนี้
แต่สองสองสองหัวล้านไปแล้ว
ใช่เขาเขาเป็นโรคร้ายเขาบอก เอ้าถึงแล้ว เฮ้ยสองสองสองนั่นอะไรอะ
ปืน
โอ้โหปืนเต็มเลยอะ
นี่ฉันได้ปืนใหม่มา เนี่ย
โอ้โหปืนแห่งความตายดู
เฮ้ยพวกนายมาดูนี่สิ ปืนกระบอกเนี้ย ฉันจะยกให้พวกนาย เอาไป ตามที่พวกเขากล่าวว่า รบกับไฟมันต้องใช้ไฟสู้
ไอ้ยโดนแน่
อุ้ยเขาให้ปืนเรา
เฮ้ยอ๋อ
ใช่
มา
เขาให้ปืนเรามายิงกับพวกนี้
พี่ดาเล่น
ยี่ห้าตัวพี่วายิงไม่ไหวนะเนี่ย
โอ้ยจะตายแล้ว
มันเป็นดิจิตอลนะจืยแอบนี้ถึงละขอโทษนะฉันเสร็จแล้วอ่ะก็เป็นอันติใหม่ด้วยนะ
ใช่ตามปืนไง
ใช่ แต่เราเปลี่ยนปืนไม่ได้เลยนะ
เสร็จแล้วอ่ะ
เป็นยังไงอ่ะ
หมดแล้ว
พี่ดักตัวแตก
แต่เราใช้ไม่ได้นะ
เฮ้ยระวังรถโอ้ยไปเร็วโอ้ยพี่หวานโดนทับไปแล้วหลบก่อน
เฮ้ย
แหวะ
พวกนี้นี่ไม่บอกกันนิสัยไม่
ไปเร็วเร็วเร็วโอ้ยรถมารถมาแล้วจะทันไหมเนี่ยอุ้ยคือไม่ทันมันต้องเร็วมากเลยนะวิ่งมีวิ่งเร็วปะเนี่ยอันเนี้ย
ไม่มี
ไม่มีเหรอ
คนละเกมนะจ๊ะหนูเฮ้ยรถมารถมา
อ๋อเหรอ แอะ
ไม่ทันอ่ะ
ใครโดนทับ
เฮ้ย
พี่วาลืมเปลี่ยนชุด
เฮ้ยเย็ดเย็ดเย็ดอุ้ยเมื่อกี้ไปได้เยอะแล้วเว้ย
เรียบร้อยผ่านแล้ว
พี่ดา
เราอยากใช้ของเรา ไม่ใช่ของเขา
ใช่
เฮ้ย มันมีอีกอะค่ายี่สิบห้าตัวเลย
ถ้าเราฆ่าไปกี่ตัวแล้วมันก็เซฟตัวให้เลยนะ
เอาเหรอช่วยกันเร็ว
มีกล่องแบบใหญ่มากเลยนะ
เร็วๆผู้คุมมันบุกมาแล้วเร็วๆช่วยกันยิงโอ้โหพี่ยากดอันตี
พี่วา พี่วาไม่ใช่พี่ดา
ออกมากด ไงเป็นสายฝนเลย
ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าอยู่นี่
เนี่ยมันหล่นมาโดนตัวเราด้วยเราก็เสียเลือด
แต่พี่วาหรอ
เฮ้ยเฮ้ยนี่มันห้องมันมันห้อง
นี่คือผู้รอดชีวิตทั้งหมด ดูสิ
ที่พี่วางกับพี่ได้อยู่ด้วยเฮ้ย
ระวังมันกำลังจะพุ่งชน ระวัง
มันจะมาควิด
เฮ้ย เกมมันจบแล้วสำหรับพวกแก ฮ่าฮ่า
ลบลบก่อนลบลบ
กระโดดไปตรง เปลือย
นี่ไงนี่ไงเอาคืนไปเอาคืนไปบ้างคืนไปคืนไปนี่เป็นไงล่ะโอ้โหไม่โดนฉันหรอกโอ้โหมีระเบิดอีกอือหืออุ้ยโอ้โหมันพุ่งชนด้วยนี่นี่เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหมันแจกมันแจกระเบิด
แจกระเบิดให้เด็กแก่
แจกระเบิด อุ้ยมันปล่อยอะไรอีกเนี่ยลูกอะไรเนี่ย โดนโดนโดนเราต้องหลบมัน ต้องหลบมันก่อน โอ้มันยิงรวมยิงรวมยิงรวม โอ้โหโหไม่เลิกไม่เลิกเอาพอยัง โอ้ยมันโดนมา
อุ้ยมันต้องโดดได้เลยนะ
เกือบ
ป่าได้
โอ้ โอ้ โอ้ยพอแล้วยัง โอ้ โอ้ยมันยิงอะไรกันไม่รู้
เฮ้ยเอ้ยน้องเมงแล้ว
โอ้ย
หนักแล้วหนึ่ง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันมันรัวมันรัว
รวมว่า ตายแล้ว
เออ
ยัด
หมดกระสุนจะหมดแล้ว เออโอ้โหเฮ้ยโอ้ยสองสองสองเชื่อเราไว้โอ้หัวมันปากเลย เอาเอาหัวไม่ออก
ยิงไปที่ระเบิดเลยตรงกิบคัด
ยิงระเบิดมันต้องเข็มขัดสองสองสองบอกได้เลยอือหือเป็นไงอ่ะเออเหลือแต่เขาเลย
ใช่เราทำสำเร็จแล้ว
เอ้สำเร็จแล้ว
พี่ดาไม่รอใครแล้ว
กดคันโยกตรงนี้เหรอ
กดคันโยกใช่
โอเคไปกันต่อ
พี่ดาไม่รอใครแล้ว
เอ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะมันบดเราเราต้องรอ
นะ
ไม่หมายถึงกระโดดไปไม่ถึง
อุ้ยอุ้ยเกือบ
เจ็บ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 โดนอะไรไม่เป็นไรนะถ้าโดนข้างบนน่ะ
ไอโดนอะไรนะ
โดนโดนโดนมันอ่ะโดนเฟืองอ่ะเป็นไร
ฮะ
ถ้าโดนเฟืองค่ะ
โดนนิดนึงได้เสียแค่เลือดนิดนึง
อ๋อเสียเลือดเหรอคิดว่าตายเลย
เอ้าเอา
เฮ้ยเฮ้ยนี่เจ้าโกโกวากับบอสใหญ่นี่เฮ้ยมันทำอะไรกัน เฮ้ยมันซ่อมโกโกวา
เออ
อ๋อมันอัปเกรดอัปเกรดให้มีเคียวโอ้โห โอ้โหใส่ขาด้วยโอ้โหน่ากลัวมากเลยอะ
เจี๊ยโอ้
เฮ้ยมันปิดตู้มันไม่ให้เราดู
อ้าว
มันบอกเดี๋ยวอัปเกรดเสร็จแล้วให้ดูตอนนี้ยังไม่ให้ดู
พี่วายยังไม่ถึงเลย
อ่ะ
พี่ดา
เอ้ย
อะไรยาก
เลย
เก็บอันนี้ก่อน
ไม่พี่ดาไม่เจ็บอะพี่ดาไม่สนใจ
อืมยังไงเนี่ยเราจะต้องยังไงเนี่ย
กระโดด
เอาแล้วมันหุบเข้ามาละอีกอันนึงไม่ไม่มาเอา
กดไม้ก่อนปุ๊บ เอาเอา
เอา งงแล้ว
เอา
บอก ที่เรา
ไปไปต่อ
สี่สิบห้าตัว
โอ้โห
ตัวใหม่ ใช่ไหม
มันอัปเกรด
เป็นไง เลเซอร์สายฝนไปเลยผมมีตัวใหม่ด้วยเหรอ
คุณหนึ่งมันอันนั้นหรือเปล่าอ่ะ
อะไรกัน
มันอ่ะมันอัปเกรดความโกกลาหรือเปล่าอ่ะ
โอ้ไอ้เจ้าบอสมันใส่จะเพิ่มอาวุธให้ไงมันก็เลยอัปเกรด
ใช่แล้วกับเพื่อนมันทุกทุกตัวเลยอ่ะ
น่าจะใช่
โอ้
แต่เลือดฉันจะหมดแล้วสิฉันสู้บอสมาเนี่ย
ตัวนี้เลย
เลือดหมด
โอ้ก็คิดว่าใครก็ยิงใหญ่เลยพี่ดาอยู่ข้างบนก็เล็งพี่ดาใหญ่เลย
ตัวตัวใหม่ไง ตัวตัวใหม่
บอสตัวใหม่ชื่อพี่ดา
พี่พี่ดามหาโหด
คนละโผล่สุดๆ
ลุยกันต่อเฮ้ย เจออะไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เจ้าโกโกวาโอ้โห นี่ไงที่มันอัปเกรดมาเมื่อกี้ โอ้โห ดูปากมันสิ เฮ้ย มันยิงเลเซอร์ เฮ้ย ปืนเราพังเลยอะ เฮ้ย แย่แล้ว เราจะใช้ได้สู้มัน
ไปช้าเท่าไหร่ก็ยิ่งมีโอกาสถูกกินเท่านั้น
เฮ้ย ยังไงเนี่ย เอาหล่นลงไปข้างล่างเลย เฮ้ย เฮ้ย เจ้าโกโกวะ นี่แน่ นี่แน่ โดนฉันแน่ นี่แน่
ตอนแรกๆเรามันตะ
ไม่ได้จิ้มฉันหรอก บอกเลยฉันไม่ได้จิ้มฉันหรอก หลบหลบหลบ เป็นไง เป็นไง นี่เนี่ย อุ้ยยิงไม่โดน ต้องหาจังหวะดีๆ นี่แน่ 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 เฮ้ย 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 โอ้โห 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 เยอะไป เยอะไป โอ้โห มีเลเซอร์ด้วย โอ้โห มาลงมาให้ฉันยิงมั้ง โอ้
เฮ้ย
ยังโหด
ตอนนี้ไม่พูดไม่จากันเลย
นี่เนี่ย ลงมาเลย นี่เผา เผา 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 เผา
คนเปลี่ยนปืนอันนั้นก็หมดแล้วนะ เพราะว่า
เรียบร้อย
ปืนน้ำแข็งมันเสียผล
โอ้ยจะตายแล้วโอ้
อ๋อถ้าสีแดงแล้วเราห้ามตีแต่ว่าเราเดินได้ใช่ไหม
อ๋อ ห้ามเดินเลยอยู่นิ่งใช่ไหม
ใช่
พอแดงอ่ะ
น่าจะยิงได้
ห้ามเดินแล้วก็ห้ามยิง
ห้ามเดินห้ามทำอะไรเลย อ๋อ โอเค โอเคเข้าใจละ
ขยับหน้าจอไม่ได้
อยู่เฉยๆเลยอ่ะ
ขยับหน้าจอไม่ได้
ถ้า ถ้าหายไฟแดงแล้วก็ เฮ้ย มันมีพายุดูดด้วย
ยากมากเลยอะ
ยากสุดๆ
เฮ้ย หาย มันหายตัวด้วย อุ้ย มีวาร์ปด้วยอ่ะ ยังโหด
โหดแบบสุดยอด
คิดว่าเป็นนินจานารูโตะ
จริง
มันอัปเกรดยังไงของมัน
โอเคหรอ
เฮ้ยเอา เขา
ฉันจะมีเรื่องเล่าให้ฟังเมื่อฉันตอนเด็กๆ เด็กคนอื่นไม่อยากเล่นกับฉันเลย พวกเขาคิดว่าฉันกำลังทำลายกฎ พวกเขาคิดว่าทำให้ฉันอับอาย แต่ฉันอยากจะชนะ ฉันไม่ยอม ไม่ว่าจะมีเสียเงินสำหรับสิ่งที่พวกเขาตีฉัน ทำร้ายฉัน และทิ้งฉันลงไปในท่อน้ำ พ่อฉันตามหาฉันอยู่เป็นเวลานาน แต่ท่อน้ำมันนำร่างกายฉันออกไป ตกลงไปในน้ำลึก แต่มี เอส ซี พี อีกามาเจอฉันไว้ ให้ชีวิตฉันใหม่ และแก แค้นพวกเด็กๆ พวกนั้นตายหมดแล้ว และแกจะเป็นคนต่อไป
เฮ้ยเอาแล้วเหรอโอ้ไม่ให้ซุ้มให้เสียง
มันเอาอีกเหรอ
มันเอาต่อมันเอาต่อมันอยากเจอมันอยากเจอ ไม่รู้จักไงเนี่ยใคร
บอก
พี เอ็น เอ เอ รู้จักไหม
ไม่เคยดูหรือไง
เฮ้ยเดินอีกแล้ว
ฉันนะไม่เคยดูอะไรแบบนั้นหรอกเลยฉันละ
เอาเหรอ
ฉันน่าจะมาสังหารพวกแกดีกว่า
อือหือช่วยดูหน่อยสิอุ้ยเอาอีกแล้วฉันโดนไอ้ไฟเขียวไฟแดงเนี่ยประจำเลยหยุดไม่ทัน
ถ้าไปดูนะฉันก็เสียเวลาฆ่าเธอหมด
อืมดูหน่อยสิสนุกนะช่องเนี้ย
สนุกมากๆเลยเนี่ย
ไร้สาระ
นี่ฉันหยุดแล้วเธอเธอฉันหยุดแล้วอย่าอย่าอย่ามา อย่ามามั่ว
หรือว่ามันก็จะทำไม่ได้ด้วยปะ
เดี๋ยวจะกินแกให้เป็น
นี่เนี่ย
ซากๆเลย
ไม่เชื่อ
โอ้ยโดนอีกแล้ว
เดี๋ยวฉันจะไฟเขียวไฟแดงให้เธอตายเลย
ไม่
เนี่ยเดี๋ยวไฟเขียวไฟแดงเธอก็ตายแล้ว
นี่ ไม่หรอกฉันหยุด
หยุดแล้วมันก็หยุดด้วยมั้ง
เฮ้ยมันไฟไฟไฟเป่ามาต้องโดด โหมันมีพัดลมดูดด้วย
หายตัว
หายตัวโอ้โหไม่ใช่นารูโตะ
หายตัว
จูอาวุชมะ
ทำไมลงหนึ่งไม่ใช่อันติอ่ะ
อ้าวใช้เลยก็ได้
เฮ้ยใกล้ชนะแล้ว
ตามตุอาตามาเจ อาตามาเจ
อุ้ยทำไมโดนน่ะ
ก็โดนมันเคี้ยวข้าวไงเคี้ยวเคี้ยวเกี่ยวข้าวข้าว
อืม โอ้ยไอไปไม่ทันเกือบไป
เนาะเร็วยิงยิงยิง
นี่เนี่ยนี่
ยิงยิงยิงอ่ะ ยิงฉันไม่ทันหรอกไฟ
สามารถกระโดดอย่างนี้ได้
เขียวยับ
เขียว ไฟแดง
ไฟแดงฉันก็หยุดสิ ฉันก็หยุดอยู่แล้วฉันไม่ทำอะไรหรอก
โกโกวาแกใกล้ตายแล้วนะ
เออชนะแล้วเป็นไงล่ะ นี่ไง
ทำไม ทำไมจะทำอย่างนี้กับฉัน ฉันแค่อยากเป็นเพื่อนเล่นด้วย
อ่า
เขาก็แค่พูด
คิดว่ามี
เฮ้ยในที่สุดฉันก็เจอพวกนายแล้วที ฉันเจอทางออกแล้ว เร็วๆ ตามฉันมาเลย
เอ้าเหรอครับ
ไม่เข้าก็ตายสิครับ
อุ้ยตรงนี้มีอะไรด้วยครับเฮ้ยเขาบอกว่าทางออก
ตรงนี้เป็นห้องแลบครับ
ทำอะไรอ่ะ
เสร็จแล้วก็ขึ้นไปครับ
อุ้ยได้สีเหลืองแล้ว
ครบแล้วครับ
เฮ้ยเปิดประตูได้แล้วดิ เรียบร้อย
หนึ่งพี่ดำกระโดดสองชั้นแล้ว
ไปไหน
แต่อาจจะต้องทำอะไรอีกมากมายถึงจะออกได้นะครับ
เฮ้ยฉันจะออกไปแล้วฉันจะทิ้งพี่วากับพี่ดาไว้ที่เนี่ยฉันออกไปคนเดียว
ได้
เพราะว่ายังเหลืออะไรอยู่อีกนะครับที่คุณยังไม่รู้
จริงเหรอ
ใช่เดี๋ยวผมจะบอกตอนถึง
เฮ้ย คุณก็ไม่รู้ใช่ไหม
ผมรู้แล้วครับ
เฮ้ย มีอะไรใหม่ๆไหม ไม่มีเลยฉันอัพเต็มหมดแล้ว
คือมันจะมีบอสอีกตัวหนึ่งอะครับ
พูดเป็นเล่นเมื่อกี้โกโกวาก็ตึงมือแล้วนะ
ก่อนที่จะออกไปอะครับ
เฮ้ย
กดคันโยกได้เลยครับ
แล้วไงต่อ
เราจะขึ้นลิฟต์ไปนะคะ
เฮ้ยไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยอ๋อคลิป
ตุ้ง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 ชั้นหนึ่ง
เฮ้ย เฮ้ยนี่ไงเราออกมาแล้วโธ่คุณมาหลอกเรา
ไม่ได้หลอกครับ
นี่ไงเครื่องบินไง
นี่ไงครับ
นี่ไงถึงแล้วเราจะกลับบ้านกันแล้ว เอ้า
นี่ไงครับที่ผมบอก
เฮ้ยเจ้าพวกแมงเม่าฉันจะกำจัดพวกแกให้หมด
ดูแล้วจำนำไปใช้
แม่ฉันมาแล้วจงแมลงตัวเล็ก เมื่อกี้นี่นายเสียเปรียบไปรอบหนึ่งแล้วนะ
เออใช่ ต่อให้ไง
ฉันให้โอกาสได้อีกรอบ
ทำอะไรฉันได้ถาม เจ้าโกโกวายังเก่งกว่าแกอีก
ทำไมไม่ใช่ติ
ใช่ครับเจ้ากุกกวาผมยังสู้ไม่ได้เลยครับ
นี่
ผมยังกลัวเลยครับ
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยมีมีหนีด้วยหนีหนี
ตัวนี้มันวาร์ปได้ด้วยนะครับ
หนีหนีไปไหน
เพราะว่าเขาเป็นพ่อมดครับ
เป็นพ่อมดอ่ะเอ้ยเราต้องไปยิงอะไรอ่ะอ๋อยิงลูกมันอ่ะ
ยิงตัวมันด้วยนะครับ
อ๋อไปยิงเสา
มันมีตัวด้วยนะ
ยิงสอบกันนะครับ
เสามันสร้างพลังมา
ต้องยิง
แล้วก็ยิงตัว monster ด้วยนะครับ
ต้องเชื่อมจิต
มีเชื่อมจิตด้วย รายการเชื่อม
อันนี้ที่ระเบิดสองสองสอง
อ๋อใช่ที่ระเบิดสองสองสองรายการ
ผมต่างหากครับที่เป็นสองสองสองที่แท้จริง
ใช่สองสองสองมาอยู่ข้างๆฉันเนี่ยมาพากอยู่
ปั๊บตุ้ม
ระวังตัวด้วยนะครับ
ดอยหรือกรอบ
เดี๋ยวผมจะไปแล้ว
อุ้ยมันแม่งูเอ๋ยใส่ฉันอะ
วิ่งเถอะ
ห้ามโดนนะคะห้ามโดนแม่มูงูเอ๋ยเลยนะคะ
เข้าไปยิงเลยเนี่ย
วิ่งเขายิงเลยเหรอ
เนี่ยห้ามโดนเลยนะครับสีม่วงๆทั้งหลายเนี่ยห้ามโดนอะไรสักอย่างเลยนะ
อะไร
ไหนอะเขาจะวิ่งรอด
นี่ไง แม่งูเอ๋ย
เอ้า ทำไมไม่ยิงตัวนี้อะ
เอายิงตัวนี้เถอะ
ไม่รู้อ่ะไม่เห็น
ต้องไป
ไป
มันทำอะไร
ยิงตัวนู้น
ยิงไปยิงเสาก่อน
ต้องยิงเสาก่อน
มันเชื่อมจิต
มันเชื่อมจิต
อ๋อไม่ยอมไม่ยอมนักก็ตามนะไม่ยอมก็
เสกมาเรื่อยๆ
เสกเสาเหรอครับ
ไม่ยอม ไม่ไม่มันตรงบางบาง
เอาเหรอ
เพราะเจ้าเป็นแมลงตัวเหม็นไงล่ะ
อืมได้ยังไงฉันไม่ได้อาบน้ำมาแค่สามวันเองอุ้ยโดนโอ้ย ยังตีเราสลบเลย
ฮ่าฮ่าตอนนี้เป็นเวลาตุยของแกแล้ว
เฮ้ยเจ้าปีศาจ แกลืมฉันไปหรือเปล่า เอานี่ไปกิน
นี่แน่ ฮึบ เฮ้ยลมใส่หัว หัวหลุดไปเลย เรียบร้อยไฟดับไปแล้ว ตุยไปแล้ว
มาเราวิ่งไปที่คอปเตอร์กันเถอะ
เย้ผ่านแล้ว กดปุ่มกันตึ้งเน่ง เฮ้ยโหเงินเต็มเลยเต็มหมูเลย
ยินดีด้วย เกมมันจบแล้ว นี่คือรางวัลสำหรับคุณ นี่เลยเงินก้อนโต
รับไปเลย
ได้โปรดได้โปรดช่วยมอบเงินรางวัลให้ฉันหน่อย ฉันอยากจะเอาเงินไปรักษาตัว
คุณตัดสินใจเลยว่าจะเก็บเงินรางวัลวันนี้ไว้หรือจะมอบให้กับผู้หญิงคนนี้เพื่อไปรักษาตัว
เก็บเงินไว้เอง อืมเป็นไง ขนเงินมา โอ้โหเป็นไง สบายเลยมากับเจ้าแมวด้วยโอ้โหเงินปิวเงินปิวแจกแจกทุกคน โอ้โห อ้าว สบายเลย ให้เงินแกสองสองสองที่เราใจดี เรามี เอฟ ซี ก็พอแล้ว อุ้ยสองสองสองโชคดีนะ ไปรักษาตัวให้หายนะ
แล้วลุงหนึ่งครับ
ไอ้เจ้าสองสองสองมันแกล้งป่วย
แล้วเจอกันพวกผู้แพ้ ฉันอยากจะขอบคุณจริงๆสำหรับเงินก้อนนี้ไอ้พวกโง่
โอ้ไม่นะ เธอหลอกคุณไปแล้ว มันด่าคุณโง่ด้วยล่ะ เอาอย่างน้อยมันก็ยังได้ค่าอาหารแมวอยู่นะ แมว
ยังดีนะได้แมวไปเลี้ยง
แมว
ได้หนึ่งกล่องก็ยังดี เฮ้ย เอาเจ้าเหมียวหิวไหม เออ กินเลยเจ้าเหมียวสี่ห้าเก้า
เหมียวเหมียวมันสี่ห้าหก
เจ้าเหมียวคงจะลำบากเหมือนกันมาหาค่าอาหาร
สี่ห้าเก้า
เออ
ได้อาชิกเมนต์น้องเหมียว
ได้น้องเหมียวมา ยินดีด้วยคุณเล่นเกมสำเร็จแล้ว ขอบคุณที่เล่น เราหวังว่าคุณจะสนุกกับประสบการณ์นี้ โอเค เราผ่านแล้ว
หัวร้อนไม่สนุกเลยหัวร้อนอ่ะคนนะคะ
เออ
คนนะคะ
ที่ดูมาถึงตอนนี้ก็อย่าลืมกด like กด share กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ
และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของพวกเราด้วยนะครับ
บายบาย
บ๊ายบาย ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กันเยอะๆนะ
ลุงนี้เราเอาเงินมาให้ลุงหนึ่งดีกว่าเราแบ่งกันสามคนนะดีกว่า
เออ ไม่เป็นไรหรอกรู้เรามี เอฟ ซี ดูก็พอแล้ว ไป
ของสองสอง